สวัสดีค่ะ เป็นไงลูก หือ ร้อนใช่ไหม หนูร้อนเหรอลูก หือ โอ้ย ร้อนใช่ไหมลูก หือ ติงลี่ ติงลี่ร้อนไหมลูก หือ โอ้โห ดังหบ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 เลย พี่น้องเอ้ย เพิ่นฮ้อนหลายเบิ่ง อ้าปากส่งโป้งโลด ติงลี่น่ารักมาก ไม่มีใครน่ารักเหมือนติงลี่เราเลย อุ้ย เสียงเซา เสียงหอบ โอ้ ตกใจ ตกใจอีหยังลูก หือ หือ โอ้ย ขนปุยปุย น่ารัก น่ารักเลยนี่ บ่มีไผน่ารักคือติงลี่เฮาดอก เทอาหารไว้พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นกิน หิวเพิ่นก็แวะมากิน หิวก็แวะมากิน เป็นหมาที่น่ารักมากนี่ เขาร้อนเขา เขาฮ้อนเขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ อ้าปากเซ็งปิงเอาโลด โอ้ย ลูกชายคักหลาย ฮ้อนแฮง ใบหูก็งาม ตาก็ดำๆ ซะละ โอ้ น่ารักจังเลย อาติงลี่ คุณสามี คุณเมียเพิ่น เมียเพิ่นก็นอนอยู่พุ้น แดงจึ่งครึ่งอยู่ อีแหลม หน้าแหลมปิดโลดพี่น้องเอ้ย น่ารักจริงๆ อาติงลี่เรา อาติงลี่ อาติงลี่น่ารัก ไม่มีใครน่ารักเหมือนติงลี่เราเลยนี่ โอ้ สุดยอดเลย น่ารักจริงๆ เสียงเศร้างบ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  จ้า เป็นไงลูก โอ้โห ระเบียบเรียบร้อย น่ารัก ระเบียบเรียบร้อย นั่งระเบียบเรียบร้อยแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เปเล่อยู่เลยพุ้นน่ะ คุณเมียเพิ่น คุณเมียติงลี่เด้อครับนั่น หน้าแหลมๆ นั่น ติงลี่ หิวข้าวยังลูก หืม ข้าวยัง นะ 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 มีการยิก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  เอ้ย สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย